ถ้าไม่มีคนอยู่ข้างบน ไอ้น้ำสีเหลืองนี่มันจะมาได้ไงเจ๊
น้ำจากท่อมันซึมลงมามั้ง ไม่งั้นก็เป็น ฉี่นก
ฉี่นกมันจะเป็นคราบเหลืองขนาดนี้เลยเหรอเจ๊
เอ๊ะหรือว่าเธอแกล้งทำคราบพวกนี้ขึ้นมา
ฉันจะแกล้งเพื่อ
ก็ที่เธอเรียกร้องให้ติดกล้องวงจรปิดอยู่นี่ไง
ที่ฉันให้ติดกล้องวงจรปิดเนี่ย เพราะว่าฉันจะเอาไว้ดูว่าไอ้คราบพวกนี้มันมาได้ยังไงต่างหาก
เธออาจจะอยากเล่นตุกติกหาทางต่อรองค่าห้องก็ได้
เล่นตุกติก ฉันดูว่าถึงขนาดต้องมาเล่นตุกติกเลยเหรอเจ๊
เธอต่างหากที่หาเรื่องหรือว่าเธอปิดบังอะไรไว้
ปิดบังอะไร
นี่เธอตอกตะปูผนังห้องด้วยเหรอฮะถ้าจะตอกทำไมไม่บอกฉันก่อน
จะตอกต้องบอกด้วยเหรอวะ
โอ้ยตายแล้วแล้วดูวอลเปเปอร์นั่นนี่อยู่ยังไงถึงราขึ้นขนาดนั้นนี่จะติดวอลเปเปอร์ตั้งแพง
ไอ้ลาเนี่ยมันขึ้นก่อนหนูย้ายเข้ามาอีกนะเจ๊
ตาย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 นี่จะต้องเสียบปลั๊กให้มันครบทุกรูเลยหรือยังไงฮะถึงเธอจะเป็นคนจ่ายค่าไฟแต่ถ้าปลั๊กมันเสื่อมปลั๊กระเบิดไฟไหม้อะฉันเสียหายนะ
นี่มันไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะ
เกี่ยวสิ เธอเรียกร้องจะเอานั่นเอานี่ช่วยดูด้วยว่าเธอจ่ายค่าเช่าเท่าไหร่แล้วก็ดูห้องที่เธอทำเสื่อมสภาพด้วยเห็นว่าเป็นแค่ห้องเช่าก็เลยไม่ต้องดูแลเลยหรือไง
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยหนูว่ามันคนละเรื่องกันเลยนะเจ๊ไม่รู้อะยังไงเจ๊ก็ต้องติดกล้องวงจรปิดให้หนูอะ
ที่ค่าเช่ามาราคาถูกก็เพราะว่าเราไม่ได้ติดกล้องวงจรปิดแล้วฉันก็ดูแลให้อย่างดีคิดถึงใจฉันบ้างสิ ถ้าเธออยากติดกล้องก็ไปซื้อมาติดเอาเองสิ ค่าเช่าก็ถูกจะคาดหวังอะไรนักหนา
จะมาโดนด่า บ่นกับแม่อีก
เขาบอกว่าถ้าเอาออกไปส่องกับแดดตอนเย็นๆนะฮะแล้วก็ส่องที่ก้นน้ำเต้านะครับจะเห็นเลขเด็ดครับเจ๊
ฟังดูไม่ธรรมดาเลย
ครับเจ๊
เอางี้ เจ๊ช่วยเองมาเลยพรุ่งนี้หวยออก
แต่ในนี้มันไม่มีแดดเลยดิครับเจ๊
เออนั่นสิ
งั้นเราออกไปส่องข้างนอกดีกว่าไหมครับ
อ๋อได้ได้ได้ไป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 
คงต้องพึ่งเจ๊แหละครับเพราะผมไม่ค่อยถนัดเรื่องพวกนี้ครับ
อ๋อ ทำไมยังไม่เห็นนะ
ต้องตากแดดเต็มๆไหมครับเจ๊
พลอย
เอ๊ะมันต้องให้นานกว่านี้ไหมครับเจ๊เลขถึงจะเข้าครับ
เดี๋ยวนะ โอ้ มาแล้ว
อะไรมาครับเจ๊
เลขมาแล้ว นี่ ลักษณะแบบนี้นี่ สามห้าแน่นอนแบบนี้
สองตัวอย่างครับเจ๊แต่ปกติเขาว่าจะเห็นเยอะกว่านี้นะครับเจ๊
โอ้ยแค่นี้พอแล้ว ว่าแต่ ขอจะยืมไปบูชาก่อนสักวันสองวันนะ
ได้เลยครับเจ๊ <laughs> แน่นอน
กายนะ
โอ้ยโดนแสงยิบ ระยับนะครับเจ๊
เออระยิบระยับมา
สุดยอดสรุปเราเห็นแค่สองตัวใช่ไหมครับเจ๊
โอ้โหพอแล
ไม่ใช่สามใช่ไหม้
วเนี่ยจิตใจคนเรานะมันสำคัญเลย
อ๋อ เออเจ๊ครับ
อะไรอีกอะ
ตำแหน่งการวางน้ำเต้านี่มันสำคัญมากเลยนะครับเจ๊ ต้องวางให้ถูกที่ครับ
ไว้ที่หิ้งไม่ได้
ไม่น่าจะดีครับเจ๊ที่ตู้เลยครับในตู้ครับเจ๊แน่นอนที่สุดครับ
มันจะไม่เป็นการปิดกั้นโชคลาภ
ไม่นะครับเจ๊ของมันแพงด้วยครับ เก็บไว้ดูคนเดียวดีที่สุดครับเจ๊ จริงนะครับ
ถ้ามีแต่แฟ้มนะสิ อ่า
นั่นแหละครับเจ๊ใส่ไว้ในตู้ครับใส่ไว้ในตู้ครับ
เดี๋ยวนะ อ่าได้ได้ได้
ครับไปเซ่
เอาไปเสียแม่
วาง